สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวร้านอาหารสุดเรียบหรูสไตล์ยุโรปติดริมแม่น้ำปิงกันนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเจริญรัตน์ตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Deck One นะคะ สโลแกนของทางร้านก็คือ all day eatery ที่แปลว่ากินทั้งวันนะคะ ร้านนี้นะคะความจริงแล้วเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ แต่ว่าด้วยมาตรการโควิดก็ต้องเลื่อนเวลาเปิดมาเป็น สิบโมงจนถึง หนึ่งทุ่มนะคะ signature ของทางร้านเลยจะเป็นการพายเรือคายักชมริมแม่น้ำปิงค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่นเมื่อสั่งซื้ออาหารครบ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จะได้พายเรือคายักฟรีครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยนะคะ ทางร้านนะคะ ตอนนี้มีมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ มีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยนะคะ ข้างในนะคะจะตกแต่งเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ แบ่งเป็น สอง โซนนะคะ indoor กับ outdoor นะคะ ส่วนตัวแล้วจะชอบ outdoor นะคะ เพราะว่าวิวสวยมากนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ยแดดแรงไปนิดนึง เพราะว่าเรามาประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเลยนะคะ แนะนำว่าให้มาประมาณ สี่ถึงห้า โมงนะคะ แสงกำลังสวยเลย โซนด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สามารถนั่งรับประทานอาหารด้านนอกได้นะคะ แล้วก็ชมวิวริมแม่น้ำปิงไปได้เลยนะคะ ด้านในร้านนะคะก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ยุโรปออกโมเดิร์นนิดนึงค่ะ ภายในร้านนะคะสามารถนั่งรับประทานอาหารชมวิวริมแม่น้ำปิงได้เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าด้านนอกนะคะ ตอนนี้เรามาสั่งอาหารกันนะคะ เมนูของทางร้านนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ ทั้งอาหารฝรั่ง อาหารไทย หรือแม้กระทั่งอาหารเหนือ มีตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยเลยนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ มีบาร์เทนเดอร์สำหรับทำค็อกเทลด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราสั่งเป็นเซต หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ได้ทั้งอาหารแล้วก็น้ำเลยนะคะ เราสั่งเป็นชาลีออนแล้วก็กีบี้โซดานะคะ ส่วนอาหารนะคะ เราสั่งเป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาทูแล้วก็สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งค่ะ น่ารับประทานมากๆเลย เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะ ก็จะพาไปทัวร์ด้านล่างกันค่ะ ด้านล่างของร้านจะเป็นโซนถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็จะเป็นท่าเรือไว้สำหรับจอดเรือคายักนะคะ ตรงนี้นะคะจะติดริมแม่น้ำปิงมากเลยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ห้ามพลาดโซนด้านล่างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรือคายักไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากลองพายเรือเล่นนะคะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนถ่ายรูปสไตล์แคมปิ้งนะคะ มีพ็อปให้เล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ตรงท่าเรือกันนะคะ ท่าเรือตรงนี้นะคะ เป็นท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากพายเรือคายักนะคะ ก็จะเป็นจุดจอดเรือตรงนี้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเราตอนลงเรือค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แนะนำว่าให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะโคลงเคงมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านบนจะเป็นที่สำหรับเก็บเรือแล้วก็ไม้พายเรือคายักค่ะ ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปตรงนี้ก็มาถ่ายได้เลยนะคะ เดินตรงไปอีกหน่อยก็จะเป็นโซนถ่ายรูปเหมือนกันค่ะ สวยๆ เป็นดอกไม้บัลลังก์ดอกไม้ แนะนำให้มาถ่ายตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าสีน้ำแล้วก็สีท้องฟ้าคือเข้ากันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพายเรือชมวิวริมแม่น้ำปิงกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ ก็ตรงท่าน้ำนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยปล่อยแล้วก็ส่งตัวเราไปค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ พายเรือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอรับถึงฝั่งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับแล้วค่ะทุกคนคะ วันนี้สนุกมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรากันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ